สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลโยอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube Channel นะครับ ช่องรถมือสองคัดคุณภาพเกรด A นะครับ วันนี้นะครับมาพบกันที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เรามีรถ 4 ประตูมาให้ท่านชมกันอีกแล้วนะครับท่าน เป็น TOYOTA REVO 2.4G นะครับ ปี 2015 นะครับ ตัวนี้ 4 ประตูนะครับผมนี่ครับผม คันนี้นะครับ มีทีเด็ดมาคือเราเปลี่ยนหน้าให้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหน้าหมูป่านะครับ ตัวนี้ นี่เลยครับผมอะไหล่แท้จากศูนย์นะครับ ย้ำเลยนะครับนี่เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยนะครับ ก่อนชมรถนะครับฝากกดติดตามฝากกดถูกใจให้เซลโยด้วยนะครับ เริ่มต้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟหน้าหมูป่านะครับ ตัวนี้ ของเบิกศูนย์นะครับ ตัวนี้นี่ครับผม ไฟตัดหมอกนะครับแม็กอลอยนะครับแม็กตัวนี้ก็แม็กเดิมๆจากศูนย์เลยนะครับ นี่เลย กระจกนะครับนี่กระจกมองข้างสวยงามมากเลยนะครับคันนี้มือจับโครเมียม สีที่สวยกิ๊บเลยนะครับคันนี้ ด้านหลังนะครับก็มีแคลิบอยนะครับผม ไว้สำหรับใครอยากไปเที่ยวก็นั่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ Hilux ตัว G Revo นะครับผมสัญลักษณ์สวยงามนี่กล้องถอยนะครับจากศูนย์เลยนะครับ มาด้านข้างอีกมุมหนึ่งนี่สวยงามมากนะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราจัดมาให้อีกแล้วนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ น่าใช้ขนาดไหนนะครับผม ด้านหลังนี่เลยนะครับเบาะสีครีมเบาะหนัง แอร์หลังสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ สภาพการใช้งานคันนี้นะครับ อยู่ที่ 85% นะครับ สวยงามมากนะครับ เกือบ 100% เลยนะครับ น่าใช้มาก นี่ครับออโต้นะครับคันนี้ตัว G ตัวท็อปสุดนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับผมนี่ครับผม คันนี้นะครับผมเป็น TOYOTA REVO นะครับ 2.4G นะครับ ปี 2015 นะครับ ปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่นะครับ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจทักมาคุยกันได้เลยนะครับ คันนี้สวยจริงไม่ติงนังนะครับ